โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง FLYHIGH นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิด สุ่มฟรีนะครับเป็นEpic Treasure Link นะทุกคนเนาะที่เป็นกิจกรรมใหม่ที่คนกำลังเล่นกัน อย่างเมื่อวานนี้ บั๊กกันเลยกันทีเดียวนะครับผม เข้ากันไม่ได้เดี๋ยวก็บั๊กบ้างอะไรบ้างนะครับทุกคน ก็หาแบบเลขสุ่มกันตึมเลยใช่ไหมครับ เออเนี่ยอย่างไอ้อะไรนะกระดานบิงโกใช่ไหมครับ อย่างไอ้กระดานบิงโกเนี่ยกระดานชมพูเนี่ยอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ได้มาเหมือนกันเนาะ ก็ในแพ็คนี้เป็นแพ็ค ID ไก่ซาร่านะครับซาร่าร่าง Big Time นะครับผม ก็ผมได้เคลียร์อีเวนต์หมดแล้วเนาะเป็นได้ทั้งหมด 86 86 จุ่ม ก็ถ้าสุ่มครั้งละ 10 ก็ได้ประมาณ 8 ครั้ง นะครับ 8 ครั้งกับอีก 6 ครั้ง ครั้งละ 1 หรือจะสุ่มครั้งละ 6 ไปเลยทีเดียวก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูใน ตู้ก่อนนะครับว่ามี Epic กี่ตัวบ้างนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็น Epic Treasure Link นะครับผม ก็นำทัพด้วย เฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผม แล้วก็ฟรังโก บาริซี่นะครับ แล้วก็ลาอูใช่ไหมครับในรูปแพ็คนี้ ส่วนในแพ็คนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 250นะทุกคน Epic เหมือนจะมีทั้งหมด 1 2 3 5 ตัวนะครับ มี 5 ตัว แล้วก็ไฮไลท์อีกประมาณ 7 8 9 11 2 3 4 15 15 ตัวนะครับผม ก็มี Epic มีฟรังโก บาเรซี่นะครับ แล้วก็ลาอู ปาร์กิซองนะครับ แล้วก็ตอเรส แล้วก็โทมัสนะครับ โรซิกี้นะครับผมนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะครับว่า ผมจะได้ตัวอันไหนตัวไหนเข้ามาในแพ็คอยู่ในแพ็ค ID ไก่ซาร่านะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยนะครับผมมา เดี๋ยวเราจะสุ่ม4 ครั้งก่อนนะครับ แล้วค่อยไปครั้งละ 10นะครับผม ไป 1 ครั้งแรกมาไหม ยังไม่มานะครับทุกคน ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา ไป ไปครับครั้งที่ 2มาไหมครับ ยังไม่มา โอเค ย่อย ไปครับ ครั้งที่ 3นะครับผม ไป ก็ยังไม่มานะครับผม โอเค ลบทิ้งเลย ไปครับ ครั้งที่ 4นะครับ ครั้งที่ 4 เฮ้ย ได้ไหมเนี่ยทุกคน ได้ไหมครับ อันนี้ เฮ้ย ได้ทุกคน จุ่มเดียว ใครอะ เฮ้ย ตอเรสครับทุกคน ผมได้ตอเรสจุ่มเดียว มาว่ะ แต่ร่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> เปรียบเทียบกับPlayer of the Week อะ ร่างเป้อะ ยังดีกว่าเลยนะ จากที่ดูค่าพลังนะทุกคนนะ แต่สำหรับใครที่ชอบตอเรสร่างเนี้ย เอาไปทำเป็น full team ได้นะทุกคน เดี๋ยวลองไปเล่นดูครับ ไปทุกคน 8จุ่ม ครั้งละ10นะครับ ไป มาแล้วตอเรส นี้ก็ยังไม่มานะครับ ขออนุญาตข้ามนะครับผม ไป ลบไปเลยนะครับ ไปนะครับ ครั้งที่2มาไหม ยังไม่มานะครับ โอเค ลบทิ้ง ไปครับ ครั้งที่3มา ขอถูกสักหน่อย 3 ครั้ง 1 2 3 มา โอ้โห ไม่มา ไม่มาได้ไง ครั้งที่4 1 2 3 ไป โอ้โห เกลือนะครับ นี่เกลือ ไม่มา ไปครับ ครั้งที่5 ไปเลย ก็ยังไม่มานะครับ ไม่มา แต่จุ่มเดียวมาทุกคน ไป เท่าไหร่อะครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งที่ 6 ไป เฮ้ย ได้ไหมทุกคนอันนี้ Epic หรือไฮไลท์ เฮ้ย มาดิ ลาอูปะเนี่ย ลาอู เอาว่ะ ลาอูทุกคน ได้2ตัวแล้วนะครับ Epic ตอนนี้ โอเค ได้2ตัวแล้วนะ ไป เฮ้ย ไอดีไก่ ไอดีนี้แม่งมาว่ะ ไป ครั้งที่7 เฮ้ย 2ตัวปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตัวเดียว โทมัส มา 3 ตัวนะครับทุกคน Epic มา 3 ตัวแล้ว ไปครั้งสุดท้าย โอ้โฮ ไม่เป็นไร ได้มาประมาณ 3 ตัวเนาะ 3 หรือ 4 เมื่อกี้จำไม่ได้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวขอเข้าดูก่อนนะครับว่าผมได้ประมาณกี่ตัว ได้ 1 ได้ 3 โอเค ได้มา 3 ตัว คุ้มอยู่ เปิดฟรี <laughs> โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เปิดได้ Epic ในแพ็ค Treasure Link นะครับผม ก็ได้ทั้งตอเรส ลาอู แล้วก็โทมัสนะครับ โทมัส โรซิกี้นะครับผม อ่านเสียงผิดต้องขออภัยนะครับผม ไหนดูซิมีอะไรอีก อันนี้ PFA เนาะ ไป ซาร่า ไป ซาร่า ฟันได อ๋อ ดีกันไร โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ